ก็สวัสดีครับมาพบกับช่อง Porto no1 นะครับ วันนี้ปอโต้ก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชัน xworld นะครับ ก็คือใครเล่นเกมอยู่แล้ว แล้วอยากหารายได้เสริม ก็เข้ามาในแอป xworld ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ โอเคครับ อันดับแรกเลยผมก็จะมารับเหรียญหารับเหรียญบิวนะครับ นี่รับเหรียญบิวนี่นะครับ รับรายวันนะครับ อันอันนี้ก็รับแบบรายวันนะ อันนี้ง่ายมากเลย เห็นไหมเปิดแอป xworld ทุกวันได้รับวันละสองบิวนะครับ นี่ท่านผู้ชมแต่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ผมทำภารกิจเสร็จแล้วนะ โอเค และอันดับที่สองก็มาตรงอันนี้สัตว์เลี้ยงเลยนะครับ อันนี้ก็กดรับทุกวันได้เลยนะครับ แต่ว่าผมกดรับไปหมดแล้วนะครับ นี่ก็กดมา ตัวนี้แบบ ผมก็เพิ่งเล่นนะ ผมเลเวลเก้าเป็นแบบเราไม่ต้องซื้อด้วยนะครับ ก็มันมีให้อยู่แล้วมา วันนี้ผมก็จะมาอัปเกรดกัน นี่ก็กิจกรรมนี้ก็เล่นง่ายๆครับ กดซื้อตัวมาใช่ไหม แล้วก็เอามาผสมกันครับ นี่เห็นไอ้ตรงนี้ที่ขึ้นมาไหม รอดูนะ นี่เห็นไหมสีม่วงเพิ่มมาร้อยโอเค เราก็จะมากดใช้กันเลย มาละ นี่กดไปรัวๆเลย นี่แล้วก็เอาเลื่อนมาใส่กัน แล้วก็นี่ครับผม แล้วก็นี่ นี่ นี่ แล้วก็อันนี้ อันนี้มาบวกกับอันนี้ นี่ แล้วก็มาบวกกับอันนี้ โอเค ผมก็ไม่สามารถแลกต่อได้แล้วนะครับ ก็ดูจากด้านบนนะครับ เห็นไหม ที่มันเขียนว่า สามจุดห้า เนี่ย เค แล้วทุกคนก็มาดูด้านล่าง เห็นไหม มันก็ไม่พอ ป่ะ นี่นะครับ ก็เล่นง่ายๆ เป็นไง มันเพิ่มขึ้นเยอะแล้วนะครับแล้วก็อันที่สองก็ อันนี้ก็จะเป็นแบบบริจาคได้นะครับ บริจาค นี่ก็ผมจะมาบอกโค้ดแบบรหัสเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็จะได้รับเหรียญบิวทั้งสองเลยนะครับ นี่ก็กดมาตรงไอ้สามเหลี่ยมด้านบนนะ ด้านบนซ้าย นี่ก็กดมาแล้วก็กรอกรหัสเชิญนะครับ รหัสเชิญของผมก็คือ เก้า ห้า X F N V นะครับ และผมก็จะทิ้งรหัสนี้ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็จะได้เหรียญบิวทั้งสองคนเลยนะครับ ทั้งคนแอดแล้วก็คนรับแอดนะครับ นี่ก็กดออก แล้วก็มีโค้ดอั่งเปาด้วยนะครับ โค้ดอั่งเปาก็เฉพาะ เก้าสิบ คนแรกนะ คือก็จะได้รับเหรียญบิวไปนะครับ ผมก็จะมาบอกเลยนะครับว่า รหัสคืออะไร เฉพาะ เก้าสิบ คนแรกนะ รหัสของผมก็คือ P O R T O N O หนึ่ง นี่นะครับ เฉพาะ เก้าสิบ คนแรกนะครับ ก็มาใช้มากดได้นะครับ แล้ว แล้วก็แลกอั่งเปาทันที เห็นไหม ผมก็ใช้ไปแล้วนะครับ ผมใช้โค้ดตัวเองไปแล้ว เพื่อนๆก็ ตอนนี้ ตอนนี้ก็เหลือ แปดสิบเก้า อันนี้แล้วนะครับ แปดสิบเก้า คนแล้วนะครับ ที่จะมาสาม สามารถกดรับไปได้นะครับ ก็จะได้เป็นเหรียญบิวนะครับ นี่รหัสผมก็คือ P O R T O N O หนึ่ง นะครับ ปอ ก็คือ Porto no1 นะ ก็คือชื่อช่องผมเลยตัวเล็กหมดเลยนะครับ และวันนี้ผมก็จะมาทำเล่นไอเกมวิ่งสปรินต์นะครับ หาเหรียญบิวนะครับ นี่มันก็มีเห็นทุกคนเห็นตรงสวัสดิการไหม กดเข้าไปมันก็คือภารกิจนะครับ เห็นไหมใครเป็นแชมป์เดิมพันสะสมได้รับรางวัลนะ ก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ ทำภารกิจไปนะ โอเค มาผมก็จะมาเล่นอันนี้กันเลยนะครับ นี่ก็กดเข้ามาในเกมแล้ว เกมวิ่งสปรินต์นะครับ ใครอยากเล่นก็กดเข้ามาได้นะ อันนี้ก็ให้เลือกนะครับว่าจะเอาตัวไหน ผมก็จะเลือกเป็น เอ่อ นัก นักฟุตบอลนะครับ พายุฟุตบอลนะครับ ผมก็นี่เห็นไหม เกมจะเริ่ม เกมเดา มันคือเกมเดานะครับ อันนี้สามารถเลือกได้นะ บิว บิวอ่ะ อ่ะ ผมก็เลือกไปแล้ว เห็นไหม เห็นไหม ผมเลือกไป ศูนย์จุดหนึ่ง บิวนะครับ มา มาดูกัน ก็รอเวลาข้างบนนะครับ เห็นไหม ใกล้จะเริ่มแล้ว ตึ๊ด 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 ใครวิ่งไปถึงเส้นชัยก่อนจะได้แชมป์นะครับ แล้วก็จะได้เหรียญบิวนะ เดี๋ยวมันก็จะไปเองนะครับ เห็นไหมตัวผมสีเบอร์สิบนะครับ เมสซี่ครับ เมสซี่วิ่งไปแล้ว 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 ตอนนี้ โอ้โห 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 มันใส่สุดเลยว่ะทุกคนไอเนี่ย โอ้โห ไม่ได้การเลยได้ที่สี่ ไม่ได้การด ไม่ได้การด แล้ว อันนี้ก็เสียใจด้วยนะครับ ก็มาสามารถเล่นกันได้นะ ไอเกมนี้ โอเค นะครับ ก็เพียง และผมก็จะมาสอนถอนนะครับ ถอนตังนะครับ ก็กดมาตรงกระเป๋าตังนะครับ ไอ้ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็กดมาตรงคำว่าถอนนะครับ เอ้ยไม่ใช่ การค้าขาย อ่ะ โอเค การค้าขาย อ่ะ กดเข้ามาให้ดูเลย นี่ เห็นไหม เราก็กดไปการขายนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด อ่ะ ผมก็จะกดไปตรง แม็ก แม็ก นะครับ ผมก็จะมาขายเหรียญบิวนะครับ แล้วก็เอาไปแลกเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ อ่ะ ผมก็จะกดขายบิวเลยนะครับ ปึ๊บ โอเคครับ เรากดไปตรงเช็คดูความคืบหน้านะครับ นี่นะครับ เหรียญมันก็เข้ามาแล้วนะ จากเดิม ห้าจุดห้าห้า นะครับ เหรียญบิวตอนนั้นเราก็มีประมาณพันกว่า ตอนนี้ก็เหลือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า แล้ว อันนี้มันก็เข้ามา ห้าจุดเจ็ดสี่ แล้วนะครับ ก็กดมาตรงกระดิ่งเลย นี่เห็นไหม เห็นไหม ขายไปแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ครับ มา แล้วก็กดออก โอเค แล้วผมก็จะมาสอนถอนเหรียญสีเขียวอันนี้นะครับ มาถอน นี่ เหรียญ ยู เอส ดี ที ถอน มา ผมก็จะเลือกเป็นทั้งหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหม มันก็จะได้เห็นด้านล่างไหม สองร้อย ที เอช บี เนี่ยก็คือตังไทยนะครับ เราก็จะถอนออกมาได้ สองร้อย บาทไทยนะ โอเค แล้วก็เลือกวิธีการชำระเลยนะ นี่มันก็จะมีให้แบบเข้าทางแบงก์ TrueMoney Wallet อะไรมากมายนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาแลกเป็น TrueMoney Wallet นะครับ แลกเป็นเงินจริงนะครับ เข้า TrueMoney Wallet โอเค แล้วก็รอเวลา รอเวลา นี่แล้วกด กดยืนยัน แล้วก็ใส่เบอร์โทรครับ รับรหัสยืนยันนะครับ มันก็จะส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส แล้วมันก็จะเด้งมานะ รอมันแจ้งเตือนมานะครับ ปัดมาดู เห็นไหม สี่ห้าห้าสองหนึ่งสาม สำเร็จ TrueMoney ถัดไป เบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าเจ็ด หนึ่งสามสามหนึ่ง นะครับ แล้วก็กดไปยืนยันขายนะครับ ยืนยัน เราก็มาสแกนนิ้วมือนะครับ เรียบร้อยครับ มันก็จะโอนไปทาง True Money Wallet นะครับ เราก็รอเวลานะครับ เดี๋ยวมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาเองนะครับ รอ รอมันแจ้งเตือนมานะครับ นี่ มันเหรียญสีเขียวมันก็หายไปแล้วนะ มันเหลือจุดศูนย์จุดศูนย์สองนะครับ เราก็ปัดมา เห็นไหม เห็นไหม นี่เราก็เข้าไป True Money Wallet เข้าไป True Money เห็นไหมครับทุกคน สองร้อยสอง บาทนะครับ นี่ เราก็กดมาตรงนี้เลย เห็นไหม สองร้อยยี่สิบ ตอนแรก ตอนแรกมันมีอยู่ มันโอนเข้ามาแล้ว เรามี ยี่สิบสาม บาท มันโอนเข้ามา สองร้อย นะครับ เพราะว่ามันหักภาษีด้วยนะครับ นี่เราก็มีอยู่ สองร้อยยี่สิบสาม บาท ได้จริงนะครับ โอเค ได้จริง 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 และสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ